ครับมาพูดเจ้าของ
สองเซียนมาเจอกัน
ครับ
เตือนแต่เซียนนั่นน่ะโอ้ยเงือดไหล
ไอ้เนี่ยพอ ลูกพี่อาจารย์มามา โอ้ย
<laughs> เด็ดตัวใด
เด็ดตัวใดก็มา โซเลวิเคราะห์คาดการณ์ เออให้แฟนๆให้พี่น้อง
เพิ่นย่านถูกด่าบ่
เออเลือกซื้อลอตเตอรี่เออสักผู้ละใบสองใบก็ดีเด้
แม่น อืมเนาะ
ไปเพื่อได้กินได้ท่านซื้อแนวใส่บาตรเนาะใช่ไหม
แม่นแม่น
ได้บุญได้กุศลเด้แนวหมู่นี้
แม่นผู้บอกก็ได้บุญ
ครับผม
คันบ่บอกนี่บ่ถูกเด้อ <laughs>
ครับ ของผมนั่นบ่ตามศาสตร์เลขสูตรเลขที่ผมได้ติดตามอาจารย์ใหญ่เพิ่นตั้งแต่สมัยสี่สิบปีขึ้นหลังจากผมเฮ็ดงานโรงงานอยู่เป็นหนุ่ม
อืมแต่อยู่กรุงเทพบ่
ผมได้ไปอยู่ของพวกผมตะกี้สมัยตะกี้บ่มีโทรศัพท์เนาะ
บ่เออแม่น
อยู่สนามหลวงหัวลำโพงสวนจตุจักร
อ๋อ บ่
รังสิตไปหมด
แต่กี้มีหนังสือออกยัง
เป็นทุก ออกครับออก
เฮ้ย
แต่ว่าอาจารย์ใหญ่เพิ่นพาขายพาผม
อืม
ไปติดต่อน้ำร้านว่างแผงขายซ่องครับ
บ่อ๋อ
ครับตะกี้
ก็ถือว่ามีครูดีตัวนี้เนาะ
ก็ไอ้ไอ้ลูกศิษย์รุ่นลูกศิษย์ลาลาเออก็ได้ประสบการณ์
อืมอืม
น้ำเพิ่นนั่นได้ความรู้ได้ศาสตร์เลขสูตรเลขมาจากเพิ่นวิธีคิดวิธีคำนวณเอาตัวได้เป็นเกณฑ์ตัวได้เป็นหลักเฮ็ดจังใดจังซี่นะครับ
โอ้ บ่ ป๊าด โอ
จากสม้มติว่าเลขสิบตัวสิสามารถดึงมาได้อยู่สี่ตัวสองตัวจนตัวเดียวครับ
อืม บ่
มันสิย่อลงย่อลงครับ
โอ้
คืองวดนี้ของผมนี่จากเลขสิบตัวผมดึงมาได้ สามห้าเจ็ดแปดครับ
สามห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดแปดสามห้าเจ็ดแปด
ครับที่กำลัง กราบสูตรเลขนี่ที่มันเด่นที่สุด
อืม
เลขสูตรนี้คือ มีสิทธิ์ออกได้ครับทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ถ้าคันที่ผมลงอยู่สองเทศผ้ารวยนั่นวิ่งผมเนี่ยสามกับแปด
งวดนี้บ่
ครับมันมีครูสุดมันนี่ที่ผมร่วม มันมีอีกขั้นตอนนึงคือออกมาเป็น ครูสุด ประกบได้ห้าสาม
โอ้ ห้าสาม
ห้าแปด
ห้าแปด
เจ็ดสามเจ็ดแปดครับ
เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดแปดก็มีติงวดนี้
ครับตัวเด่นที่สุด
ฮะ
ห้าแปดครับ
ห้าแปด
ครับร่องห้าสามครับ
โอ้ยตัวนี้เราไม่ทันได้ซื้อเข้าเจ้าให้มาหลายๆเด้
อันตรายเลยล่ะเลขมีสิทธิ์ออกโพเลย
บ่
ขอต่อให้เลขออกแบบบุญกรรมเป็นธรรมชาติดิ ถือเลย
อ๋อเออถ้าบ่ล็อกนะ
ครับ จะการแล้วแต่อันนั้นแล้วแต่บุญบารมีอันนี้คือ
ถ้าเขาบ่ล็อกเออ อ๋อ
ตามหลักสูตรธรรมศาสตร์สูตรศาสตร์เลขครับที่ได้ร่ำเรียนมานะครับแม่แม่
ถ้าธรรมศาสตร์เนาะ
ครับ แต่ว่ากับเมืองไว้พ่อไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่จากพูดละใบสองใบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะ
อืม เนาะ พอได้กินได้ทานเนาะ
ถ้าได้กินได้ท่านซื้อแล้วใส่บาตรไปจังหันครับ
อย่าหวังรวยแม่นบ่ <laughs> หวังรวยมันสิรวยบ่
จะมันขึ้นอยู่กับบุญ
อืมอืม
ครับขึ้นอยู่กับโชคลาภบุญของเจ้าโตที่ไปลงทุนนั่น
อืม
อยากซื้อสิบใบเศร้าใบเดียวคันมีบุญวาสนาบุญเขามีก็
เนี่ยเนาะ
ก็ถือว่าโชคมาก
ซื้อตัวเดียวก็ถูก
ครับซื้อตัวใดก็ออกใส่ตัวผู้มีบุญวาสนาครับ
เพราะจะมีบุญเก่า อ๋อ
มีสี่คู่เท่านั้นแหละครับคุณแม่
เอาสี่คู่ตัวใด
ห้าสามห้าแปดเจ็ดสามเจ็ดแปดครับ
ห้า ห้าสาม ห้าแปด
ครับ
เจ็ด
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดแปด
เจ็ดแปด ครับ
เอาแปดสามมันมีบ่
ก็ซื้อไว้ก็ได้เพราะตอนอยู่ให้ในจำนวน สามห้าเจ็ดแปดครับมันสิออกนำกันเลขวันนี้
เนี่ยสามห้าเจ็ดแปด
สี่ สี่ตัวนี่ครับ
สิสิมาพอสองตัวสิมาพอสามตัวบ่
ลังเทือมันก็มาครับมาร้อยสิบหน่วยกับนี่ตามโดนๆ
อืม
นั่นแหละครับแต่ว่าส่วนืตัวผมแยกแล้วตัววิ่งตัวน้ำของผมคือ
อ ม
สามกับแปด ตัวเดียวกับแปดครับ
สามกับแปดเป็นตัวเด่นแมันบ่
ตัวเด่นนี่คือหมูซุปเอินสี่ตัวนี่สิได้อยู่กิโลหนึ่ง
อืม
แต่ว่าสำหรับท่านแปดนี่เลือนหมูอยู่ขีดหนึ่งครับโลขีดหนึ่งก็เลยเป็นตัวเด่นสุด
อืม อ๋ออ๋อแปดมาแห้ง สิบนหรือสิล่างเท่านั้นล่ะติ
ครับก็ คูณไว้เป็นดีครับ
อืม
พอของบ่แน่นอนเนาะมันมีสิทธิ์เปลี่ยนไปได้เมิด
เออ งวด
ครับ
ถึงมาจากงวดล่ะคือว่าถูกดู
ก็ถือประจำเด้คู่สุดก็
เออ
สิบสี่สิบแปดก็ถือครับสี่คู่นี่ละ
ได้ยิน ได้ยินเพชรพารวยว่าเลขเพิ่นเข้าดูดูซั่นเลขเข้าเข้าแทบทุกงวดว่าซั่น
คู่สุด โอ้ยผมก็ ตะกี้ผมก็มีประสบการณ์ที่พื้นฐานนี่ ท้ายซ่องกับอาจารย์เพิ่นเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะ
บ่
จนบ้าปวกไปสนามหลวงอยู่พี่ขึ้นว่าล่อคิ้วขึ้นว่าอยู่สนามหลวงสุนทรจักรนี่เป็นคิ้วเป็นคิ้ว
อ๋อ
อ่าผู้ใด ไปเว้าดีเรียกเขาดีเขาก็ติดตามผลงานก็ได้ขายครับ
อ๋อ
สมัยตะกี้เนาะ มันบ่มีโทรศัพท์การด้านการสื่อสารการนี้มันบ่คือซุมื้อนี้
อ๋อ แม่นมีมีกระดาษ มีสมุดเนาะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนสมุด
ครับ
อ่านหนังสือพิมพ์เอา
ครับอาจารย์ผมก็
สมัยก่อน
เพิ่นก็ลงเอียงก็วางแผงอันอันลงอันเขาเอิ้นเอียงก็สมมุติคือไอ้คุณแม่ว่าล่ะ
เออหวย
กับกับเพิ่นขายซองนำสมัยตะกี้
หวยเออขายซองพร้อมติ
ครับ
โอ้ เซียนแต่สิมีงวดหลุดงวดผิดเด้เนาะแต่ว่าถ้าถูกก็ถูก
ก็ถ้าหลุดมันหน่อยนะคุณแม่
ถ้าถ้าถ้าถูกก็ถูกติดต่อกัน
คือเลขวิ่งสิปีนึงก็หลุดมาเกินสองงวด
โอ้โอ้แม่นเลขวิ่ง
สามงวดนี่เลขวิ่งสองตัวนี่ล่ะสองตัวมาตัว
เอา วิ่งสามกับแปด
ถ้าตัวเดียวผมวิ่งให้ที่เรื่องเพชรพระรวยถือมาสามสี่งวดล้วนวิ่งตัวเดียวดิ
บ่ วิ่งตัวเดียวบ่
ตาบอกว่าได้แท็กซี่มาบนมาหลังก็มาโพไม่เห็นแน่นอนมาปัดหล่น
อ๋อ อ๋อจักสิบนสิล่าง
คือหนึ่ง คือหนึ่งกับช่วงหนึ่งกับมา
อืม
บอกมันตัวเดียวก็บอกไอ้ไอ้ลูกคุณแม่ว่า
อืม อืม
อืมอืมงวดมันออกสี่อย่างสี่ห้าห้าสี่นั่นแหละ
โอ้
เอาเด้อหามาใส่ว่าซั่นเนาะ
เอางวดนี้วิ่งตัวเดียวเท่าใดวิ่งตัวเดียวตัวใด
ก็ออกอีหลี ตาม ที่อันผมว่ามันก็
เอาตัวมันลื่นหมู่ติ
ครับตัวเลื่อนหมูขีดหนึ่งละโลขีดหนึ่งละ
<laughs> โอ้ตัวสามนี่บ่ลื่นบ่ซ้ำกันบ่สาม
คือแปดครับ สามวิ่งในหมดครับสามหมู่นี่วิ่งในหมดเพราะเลขจาก
อ๋อ บ่
หนึ่งถึงศูนย์เนี่ย
โอ้ยสามบ่
ครับมันมีสี่ตัวนะครับมีเลขที่กำลังแรงสูตามศาสตร์เลขครับ
สามคนฮิตสามเก้าพุ่นได้หลาย
ครับ ถ้าผมว่านี่ เลขมันบ่ค่อยออกตัวคนมักดอกมันสิหลีกแบบมันมีตาเด้อครับเลขนี่
สามหกบ่สามห้า
ตัวบ่งามดอกมันสิออก
สามสี่บ่สามสี่ออกบ่ได้เนาะ
ครับ ก็เพื่อนผมฟันธงคู่เดียวคือหาแปดครับ
อ๋อ ห้าแปดบ่
รองลงมากับหาสามครับ
อืม
เนี่ยสองคู่นี่ได้รุ่นละหาสามหาแปดครับ
จักสิบนสิล่าง
เพราะถ้ามันเป็นไปตามหลักการธรรมศาสตร์
สงสัย สงสัยห้าสามล่างห้าแปดบนรุ่นรุ่นเนาะ
ครับ ครับ กะเออกะล่องไปเลือกมึงเป็นแนวทางครับ
อืม อืม
ผิดบ่ถือก็อย่าว่ากัน
อาจารย์ต้นเศรษฐีก็ให้ล่าสุดมาเด้อค่ะแปดห้าแปด
ครับ
แปดห้าสั่นให้ล่าสุดมา
เพราะว่าเลขอยู่ในศาสตร์เลขของพวกผมนี่คันคนบ่มีพื้นฐานดีออกซ่องไว้หรอกครับคือสมัยตะกี้
อ๋อ
มันสิบ่ได้ขายบ่ได้หยังจังซี่นะครับอันนี้ผมก็ไปตามติดตามอาจารย์เพิ่นเนาะ
เออ อืม แม่น
ก็พอได้จากนั้นเพิ่นก็ แนะนำวิธีคิดวิธีสูตรศาสตร์เลขที่เฮ็ดจังได
ซุมื้อเขาเจ้าก็ยังมีได้เลขซองเนาะเลขแผ่น
ครับครับนี่ครับ
ยังมีขายอยู่
ครับ
อันที่ถูกก็ถูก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 
ตามที่เขาเจ้าเคยเฮ็ดมาเขาเจ้านำห้อยเก่าเขาเขาเจ้าครับคุณแม่
อืม อืม อืม
ครับ
เอามาให้เป็นวิทยาทานให้เอาบุญด้วยเสี้ยนใช้ย่ามื้อนี้
ครับ
เออ เป็นถูกก็เป็นบุญ
วางได้อาจารย์พ่อ โอ้ย มาวิเคราะห์ คาดการณ์ล่วงหน้าเหมือนกันนะมันคาดการณ์แค่มือดีเด้บ่โดนเด้ครับบ่กี่ชั่วโมงเด้
อืม
วิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว
วิเคราะห์เจาะลึกคาดการณ์
แต่เก่ามันคือไปตื่นขึ้นมาไปหาบอกคนอ้อมบ้าน
อ่า <laughs>
ข้าบอกแล้ว บ่บอกผู้ใด
ครับ
เฮ้ย
เอาแขนเจ้าของ
บ่ต้องบอกดอก
ไอ้อาจารย์ผมว่าเอาแขนตัวเองมาเลย
เฮ้ย อืม
บ่
<laughs> โอ้ย
อืมแต่เจ้าของซื้อบ่ถูกบ่
ถึงบ่ถือก็ตาม
ก็เลยบ่อยากให้
จะเรียกซื้อ
<laughs>
เลขกันสี่คู่สองคู่เรียกซื้อ
เพิ่นเรียกซื้อ อืม
ตัวมักแห้งบ่ออกไปออกตัวบ่มักถือเลขกันถือทุกงวดครับแต่ว่าตามใจเจ้าของบ่ตามใจสูตรครับ
เออ ตัด เออ
บัดสุดท้ายวันไอ้
เออ
อาจารย์ผมเนี่ยอาจารย์พ่อนี่ครับ
ตามใจมักบ่มักเออ ซื้อละเรื่องเดียวซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่าง
ครับ ครับเลขคูณอยู่แต่คนบ่คูณ
บัดนี้ อืม
คนบ่ยอมคูณเลขคูณอยู่
บัดนี้ บัดนี้ซื้อ
หลักสูตรเขาให้คูณแต่ว่าคนบ่คูณเอง
ซื้อตรงๆออกตัวกลับ
ครับ
แต่ส่วนมากออกตรงๆอยู่แต่ว่าเพิ่นซื้อบนมันจะออกล่างซื้อล่างมันจะออกบน
ครับ เมื่อกี้ผมก็มาลงมาประจำเนาะแต่สี่ห้าปีกับอาจารย์ประจวบ
บังรวยคันคันบ่สามตัวถือคือบ่สาม
มาวิเคราะห์นำกันนี่แหละ คาดการณ์นำกันนี่ครับเพิ่นเลขเพิ่นเข้ามาตลอดนี่เลขยังพอนี่
คันบ่สามตัวถือคุงวด
คันบ่สามตัวถือ
อืม
อาจารย์
งวดสอง
อืม
สองโตมาโตโตเดียวก็มาแต่ยายแม่บ่ทันได้ขึ้นมาอยู่บ้านครับ
งวดมันหนึ่ง
อืม
พวกผมกับอาจารย์ประจวบมาประจำ
แม่นอยู่เซียนประจวบคือบ่เห็น
ครับ เพิ่นไปยากมายากเดี๋ยวนี้
โอ้
อาจารย์พ่อผู้อาวุโส
แม่นอยู่มายามใดก็เห็นอาจารย์มานั่งอยู่นี่งวดมาสู่งวด
ของผม ครับ ครับ
มาคุยเรื่องหวย
อ่า
ตัวใดมา
วิเคราะห์คาดการณ์ไปเสร็จแล้วตามหลักสูตร
เลขเราถูกด้วยเนาะเราว่ามาตัวนั้นตัวนี้แล้วก็ถูกด้วยนี่
ครับผม มา
ว่าดีได้และบ่เงิน
ถ้าเพิ่นว่าโอ้เฮ็ดออกมาแล้วบ่มักดอกเลขมันสิออกบ่น้อยบัดบัดเลขออกออกอีหลีคือเก่าบ่มักก็ออก
อืม บ่เอาตามสูตร
ครับบ่ตามสูตร
เออเอาตามใจเจ้าของ
อาจารย์ผมเพิ่นเพิ่นตามใจเพิ่นก่อนครับแม่
ถ้าแม่นตามสูตรแล้วถูกคุงวดนั่นล่ะ
ครับ
คนเอาแต่ใจเจ้าของบ่ถูกเลข
ครับ อ่า
แล้วก็ลงไว้แต่แม่
ตัวเดียวเจ้าให้ตัวใด ฟันธงมาดูตัวเดียวสองตัว วิ่ง
ถือแล้วไปทำบุญเด้ท่านมาถือกันแล้ว
โอ้ยยังมีขอแม่ถือว่าถือแล้วแต่ข้าเจ้าสิทำล่ะ
เอาพันท่วงมาอาจารย์
ท่านมาถือไปทำบุญ
โปรดภัยพี่น้องเจ้าห้องในผู้มีสูตรศาสตร์เลขที่
อืม
มันก็บ่มีหลายโอ้ก็ยังว่าให้บนให้บนล่างนั่นก็มี
พ่อใด
หกสามกับสี่สามตัวสี่สามมันได้บอกผู้ใดดอกมันต้องเบ้านี่ล่ะ
อ่า ว่าสิเอาเจ้าของเฉียนๆปานมกหัว
เออว่าต้องไปบ่หมกว่า แต่ว่าต้องไปล่างน้ำ
หกสามกับสี่สามนั่น
โอ้ยทำบุญให้ผู้อื่นนำแหน่
<coughs> ข้าเจ้าบ่มักข้าเจ้าก็บ่ซื้อคือเก่านั่นล่ะ
อย่าพออาจารย์เลย
ก็ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันคันซื้อก็ต้องไปทำบุญอยู่วัด
เออนี่ล่ะประทาพี่น้องเพิ่นเด็กเลือกซื้อลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบบ่เทื่อมันหลงเหลือยังอยู่
โอ้ย บังคับเลยซื้อก็ไว้ข้าเจ้าซื้ออยากซื้อกินเนาะ
ครับแม่น
เออ
ทุกเฮากับนั่นละ
ซื้อกินอิ่มท้อง
ก็ได้ว่า
ครับ
เสียแต่ทำหยังหลายก็สิทำบุญไป
อ่า
ซื้อกินให้อิ่มท้องแล้วก็จัง
ตักบาตรตัก
ครับ
ทำบุญได้ <laughs> เฮ้ยบังคับจังใดเนาะแม่นแม่น
ครับผมซอยศาสตร์บ้านเมืองนำซื้อลอตเตอรี่เนาะคุณแม่เป็นดี
บ่ข้าเจ้าถูก
นี่เท่านี้ล่ะ
ครับ
ก็
มีสองคู่นี่ล่ะ
ก็บุญแล้วข้าเจ้าถูกน้ำเฮาแม่นบ่
ครับผม
จักสิบนจักสิล่างหก
เออ
มันเป็นบุญพลาดิครับบอกเลข
สาม
แม่น
ถือปั๊บเพิ่นถือเพิ่นก็ได้แนว
อือ เออ
อยากแนวกินซื้อใส่บาตรจังหันจังซี่มันสิได้บุญร่วมกันทำบุญถือว่าทำบุญร่วมกัน
แม่น แม่นเป็นเป็นบุญเออ
ช่วยช่วยกันเนาะ คุณแม่
ถ้าเลขถ้าเลข
เป็นบุญ
ครับ
สามโตก็เอาเจ็ดใส่เจ็ดสี่สามที่แค่นี้
เจ็ดสี่สาม
อืม
เจ็ดสี่สามกับหกสาม
ครับเจ๋งเลยอาจารย์
อืมเลข
ล่างน้ำ
พ่อผมนี่เจ๋ง
จันชัยยา
กัน ถ้าถูกจะเรื่องทำบุญ
เลขจันชัยยา
โอ้ยสองหนึ่งนี่
ไปใส่เพชรผ้ารวย
ฟักเซบังมากกับแม่นไออาจารย์
ไป
ไปใส่
ผอผมเธอนี่
ไม่มองไปสิไปเล่นน้ำปูสี่ศูนย์ซื่อน่ะ
ว้าไปไกลแท้
ไปใช้สัน
จักแล้ว
ไม่ไม่มองไป
เอาโค้งสุดท้ายไปหา ไปหาหมองโค้งสุดท้ายเพิ่นตัว
นั่นแล้วล่ะ
เพิ่นสิให้สุดท้ายปู่สี่ศูนย์เพิ่นให้แน่วแน่ล่ะตามสูตรเพิ่น
มันไม่มองไปเว้ย
เออ ไปเอาที่เพิ่นจะให้มือสุดท้ายนั่นนะ
เอาเอาเด็ดเด็ดเด้อพ่อเฉียนเฉียน
ให้งวดสุดท้ายนะ
อันนั้นในอันมองอันว่าไปอันว่าสารผู้ดำ
บ่กันไปก็ไปหาปู่อั่นเออ ไปหาปู่ห้าเจ็ดแปดน่ะ <coughs> หม่องเพิ่นมีโค้งสุดท้ายน่ะ
บ่เพิ่นบอกแล้วไปกับพี่เดียนพี่เดียนพาไปเมื่อนั้น
เพิ่นบอกตัวใด
บ่ เพิ่นก็ให้อันสามนั่นแหละใส่ใบ
สามยังเอามาเด้อ <coughs> คันไปมองไปมองที่เพิ่นจะให้โค้งสุดท้ายจังปู่สำนักสงฆ์นี้คืนฝันแม่นเพิ่นแหม ปู่สี่ศูนย์เพิ่นให้แล้วเพิ่นก็ให้เลยแหม
ไปแล้วให้เลยแม่นไม่ลงไป
อ้าวไปปู่สำนักสงฆ์บ้านหนองกรุงนี่ หมองเพิ่นมือสุดท้ายเลขขันน้ำมนต์เลขเพิ่นฝันเนาะ
ครับ ครับผม เลขเทพบุตรเทวดาให้เพิ่นที่สร้างนางใหม่ให้เพิ่นเด้เลขปูเพิ่น
เออแม่น เอออันนั้นเลขสูตรเพิ่นได้แล้วคือได้เลยแม่นบ่
เพิ่นอยู่ในศีลกินอยู่ในอันนั้นเนาะครับเพิ่นเคร่งครัดอยู่ในธรรมในศีลเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นอยู่ในถ้ำในศีล เพิ่นนั่งนั่งวิปัสสนาเดินจงกรม
ธรรมดาเลขฝันเพิ่นเทพบุตรเทวดาเจ้าจอมให้เพิ่นผีสางนางใหม่ให้เพิ่นอันนี้มีสิทธิ์ขึ้นขึ้น
แม่นนั่นล่ะ
นั่นน่ะ เรียก เรียกผู้ใจดีเนอะ
อืม เลขปู่ใจดีบนโอ้ยตัวเดียวกันกับอัน
ตัวเดียวอยู่เขาบ่ขาย
เขาว่าขายบ่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
แม่นหมดนี่
โอ้หนึ่งเก้าเอาเบิดแล้ว
แม่นหมดนี่เต็มหมดล่ะ
จังว่าเมื่อวานเป็นยี่สิบโตเขากันจังว่าโอ้ยทั้งใดๆบ่ต้องขายซะเลย กันเป็นยี่สิบโต ยี่สิบกว่าโต อันนี้เลขปู่หาเจ็ดแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขปู่ใจดี ให้มาเป็นแนวทางบนหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสาธุออกได้ไหมสามแปดล่างห้าเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าบ่นี่ ซื้อไว้เบิดแล้วนี่
เจ็ดเก้าแล้ว
ซื้อไว้เบิดตั้งแต่ที่แรกเลยรู้ว่ามันสิดังคันปล่อยคลิปออกไปนี่ดังโลดนี่หนึ่งเก้าก็ซื้อแต่มือออกคลิปที่แรก
ถ้าเองต้องทั่วไปก่อนตีคุณแม่ครับ
เออแม่นซื้อไว้ก่อนอาจารย์เพิ่น
เออคนเอาไว้ก่อน
อันนี้พอบ่ได้บ่ได้จักบาท
ให้ถูกอ่ะ
ครับแม่
อันนี้เลขอีทิพย์ให้มาตานผลต้นโดนบ่
เออนั่นล่ะเลขที่ให้แต่เลขจานท่องฟ้าขาดให้ก็เลย
อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นนี่อันนี้ก็แม่นนี่แม่นนี่ซื้อบ่ได้
เออเออเออเอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อโค้งสุดท้ายแล้วเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ